<laughs> ผมตั้งชื่อให้มันแล้วกุ้งแห้ง <laughs> ไม่ได้อยาก คือ มันแต่ละครั้งที่มันออกมาเนี่ยมึงด่ากูหรือมึงจะวิจารณ์กูเนี่ยไม่ติดใจไม่ไม่ไม่ตอบโต้ไม่ดำเนินคดีไม่อะไรเลยตั้งสามปีแล้ว ผมไม่เคยไปออกมาว่ามันเลยออกไม่เคยออกมาตอบโต้มันเลยแต่สิ่งที่ผมรับไม่ได้เนี่ย ไปว่าอาจารย์ปานเทพ ไปว่าพี่หมอธวัชชัยไปว่า ทั้งเอ่อพี่อัจฉริยะ ไปว่าพี่หมอพรทิพย์ ไปว่าพี่เอกเอกราชของเรา ไปดูถูกทั้งทั้งทีมเลย โอ้โหไม่มีใครฉลาดพอมันเลยเหรอ โอเคไอ้กุ้งแห้ง มึงเก่งคนเดียว รับคำท้าสิวะ ถูกไหมครับ